ขอบคุณเพจกลุ่มคนชำนิคนบ้านเองครับผมคนบุรีรัมย์นะครับ เอฟ ซี ขอบคุณเพจกลุ่มคนชำนิคนบ้านเองคนบุรีรัมย์ผมนะทางร้านมีโปร ประกอบฟรีเลนให้เลือกหลายโปรฝากติดตามเพจครับผม ร้านแว่นตาขอบคุณเพจขอบคุณเพจร้านแว่นตา เจ็ด เด นะครับ เอฟ ซี Optic นะครับผมนะครับ ร้านแว่นตาตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วย ร้านแว่นตาตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยออปติกแคนผมนะประสบการณ์ สิบห้า ปีขึ้นไป ดูแลครบวงจรวัดสายตาแบบละเอียดคุ้มค่าราคาประหยัด รับตัดแว่นตาตามใบแพทย์สั่ง ติดต่อด่วน ศูนย์ แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดครับผมนะ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ดครับผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เจ็ด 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 แปด เจ็ด นะครับผมนะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ขอขอบคุณลูกค้าสามท่านที่ไว้วางใจร้านเราขอ ขอขอบคุณน้องดอมครูจากโรงเรียนบ้านตลาดชัยตำบลสองห้องจังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณน้องกีบจากสถาบันปัญญาภิวัฒน์จังหวัดชลบุรี ขอบคุณน้องทีจากโรงเรียนนางรอง ขอให้ทั้งสามท่านและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับทางร้านมีเครื่องสแกนม่านตา ไอริสช่วยคัดกรองโรคตาเบื้องต้นก่อนส่งพบจักษุแพทย์ ยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารผมร้านเปิดให้บริการ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามารถ พิกัดร้านเข้าที่ Google Map ได้เลยนะครับผมนะครับวัดสายตาด้วยความละเอียด ใส่ใจทุกขั้นตอนด้วยเครื่องวัดสายตาที่ทันสมัย มีเลนส์ progressive มีเลนส์ progressive มีเลนส์ progressive ให้ทดลองใส่ก่อนตัดสินใจซื้อดูแลกรอบแว่นให้ตลอด อายุการใช้งานสต็อกเลนส์แน่นๆ รอรับได้เลย สินค้ามีให้เลือกมาสินค้ามี ให้เลือกมากมายหลากหลายแบบ จัดโปรโมชั่นทั้งกรอบทั้งเลนส์แถมฟรี พรีเมียมทุกเคส บรรยากาศภายในร้านเป็นกันเองสบายสบายสไตล์มินิมอล สนใจสอบถามได้ทาง inbox ได้เลยค่ะ นะครับ